สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้มาพบกับช่อง Wawa Sakura นะคะ วันนี้เรามาเล่นเกม Roblox กันค่ะ วันนี้เราจะมาเล่น map ที่มีชื่อว่า Dress to Impress หรือถ้าแปลไทยเป็นแต่งตัวให้ประทับใจนั่นเองค่ะ ซึ่งเมื่อวันนี้อะค่ะทุกคนตอนเที่ยงคืนนะคะวันเนี้ยที่เที่ยงคืนที่ผ่านมา มีการอัปเดต แบบนี้นั่นเองซึ่งแบบนี้อะจึ้งมากเลยค่ะทุกคนเลิศมากๆ แล้วก็มีโค้ดมาใหม่ด้วยนะคะ ที่ได้รับมาจากเมื่อวานตอน5 ทุ่มนั่นเองแล้วเราก็รับทันค่ะโอ้ยตอนนี้บั๊กค่ะทุกคนบั๊กหนักมาก โอ้ยเออโอเค เหมือนเขากำลังจะเล่นกันอยู่นะคะ เดี๋ยวเราจะไปให้โชว์ชุดกันเลยค่ะทุกคนเดี๋ยวไปโชว์ชุดกันก่อน ว่าใครเข้ามาไม่ทันเนี่ยแบบไม่ได้เข้าใส่โค้ดไม่ทันเนี่ยคือแบบเสียดายมากแต่ไม่เป็นไรค่ะ ก็รอกิจกรรมต่อไปนะคะรับรองว่ามีกิจกรรมเยอะแน่นอนค่ะ ในแบบ Dress to Impress เห็นไหมคะทุกคนมีคนแต่งแบบนี้เพียบเลยเห็นไหมนี่แหละค่ะชุดที่อัปเดต เดี๋ยวเราจะแต่งให้ดูนะคะ ซึ่งไม่ได้อัปเดตแค่ชุดอย่างเดียวนะคะ ประกอบฉากอะ่ะก็อัปเดตด้วยค่ะ แบบตอนที่แต่งหน้าทุกคนดู มีการอัปเดตแบบโอ้โหแล้วก็มีแบบตอนทรงทำผมก็มีค่ะ ลาน่านะคะ ใส่หมวกคริสต์มาสด้วย แล้วก็มีให้เช็คอินรายวันด้วยค่ะ เจ๋งกูดเกินไปไหมอะทุกคน เออวิอีก9 นาทีอะทุกคนก็ได้แล้ว ก็ได้รับแล้วเจ๋งอะอ่ะ นี่นะคะในชุดนี้อะสามารถทำอะไรได้บ้าง มาดูกันนะคะ แบบแรกก็จะเป็นอย่างเงี้ย มันก็ไม่ต่างอะไรกันนะคะ แค่พุ่งออกมานิดหน่อยอะอันนี้เล็กกว่า นี่อันนี้คือแบบจึ้งมาก เรายอมนอนดึกเพื่อสิ่งนี้เลยทุกคน คือแบบหูจอสระอือไม้โทมากอะจึ้งจออึงอจึ้งอะมันก็มีอันนี้ด้วยนะคะทุกคนมีแบบ สามารถถือของขวัญได้ด้วยนะ เนี่ยวิเลิศอะแบบโอ้โหมีของคริสต์มาสให้ด้วยนะคะ เราไปดูในโซน VIP ดีกว่าอุ้ย ก็จะของก็จะแบบ วางเปลี่ยนหน่อยๆนะคะทุกคนเนี่ย แล้วเมื่อไหร่นี้จะเสร็จอะคะทุกคน <laughs> นี่ แล้วก็มีชุดมาใหม่ด้วยค่ะ คือเลิศมากค่ะทุกคน แล้วก็มีทรงผมมาใหม่หน้ามาใหม่ด้วยนะ เดี๋ยวให้ดูค่ะ นี่นะสำหรับการแต่งตัวเอง นี่ค่ะทุกคนก็มีหน้ามาใหม่ หลายอันอยู่นะแบบโหจึ๊กแบบไม่เคยมีมาก่อนเลยอะทุกคน เหมาะกับการแต่งตัวแบบโห เจ้าหญิงน้ำแข็งอะ แล้วก็มีทรงผมนะคะ นี่ มีทรงผมใหม่ ประมาณ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 มี10ทรงด้วยกันค่ะทุกคน อุ้ยแต่ละทรงคือเลิศอ่ะอุ้ยเลิศ อุ้ย อุ้ยอันนี้ก็ดีอ่ะทุกคนดีเลย นี่ทรงนี้สวย หางม้าว่าไงอุ้ยเลิศ อุ้ยชอบทรงนี้อ่ะ อุ้ยทรงนี้ก็สวยค่ะ อันนี้ก็เหมือนเอ้ยก็สวยนะ อุ้ยอันนี้ก็สวยสุดเลยอ่ะ มีปังมาใหม่เลยค่ะทุกคน อุ้ยมีมาใหม่ด้วย ว้าวรส ไม่รู้อันใหม่ไหมจำไม่ได้เหมือนกันค่ะ โอเคทุกคนเรามาแต่งตัวอะไรกันดี อุ้ยมีชุดมาใหม่ด้วยนะคะเป็นชุดเก่าค่ะทุกคนใครทันบ้างเรายังไม่ทันเลยอะ ซึ่งแบบเป็นรูปแบบเนี้ยทุกคนเป็นชุดเก่าที่มาแค่สัปดาห์เดียวเท่านั้นอะ แล้วก็มีอีกชุดหนึ่งนะคะที่อัปเดตเหมือนกันเราไม่แน่ใจนะคะว่าตอนนี้ยังรับได้อยู่ไหมเป็นชุดนักเรียนญี่ปุ่นอย่างนี้เลยค่ะ สวยมากเดี๋ยวเรามาแต่งให้เข้ากับชุดนี้กันดีกว่า อย่างแรก เราว่าน่าจะรับได้อยู่ไหมอะทุกคนจำไม่ได้ใจอะน่าจะรับได้อยู่ถ้าอยากรับได้อยู่เดี๋ยวเรา บอกโค้ดใต้คอมเมนต์แล้วกันนะคะ เดี๋ยวขอเลือกหน้าก่อนนะคะ ใช้หน้าแบบ นักเรียนญี่ปุ่นอะยังไงอะ ก็หน้าแบบนักเรียนปกติ หุยบึ้งมากไม่เอาสิ ต้องแบบไม่บึ้งค่ะไม่บึ้งเพราะเรา เป็นคนไม่บึ้งนะคะอุ้ยฝักก็แดงเกิน ในนี้สวยนะคะสวยอยู่นะ อุ้ยสวย เอานี้แหละ แล้วก็บลัชหน่อยๆนะคะ โอ้ ก็จมูกมาด้วยค่ะทุกคน จมูก ไม่มีจมูกไม่ได้ โอเค แล้วก็บลัชนิดนึง สวยมาก หน้าก็สวยแล้วทุกคน นี่นักเรียนจริงไหม เติมนี้ไปด้วย โอเค ได้แล้ว สวยแล้ว ต่อไปก็จะเอาผมมานะคะทุกคน เราจะแต่งเป็นยันจังดีไหม เออ ปรับได้นะคะทุกคน อุ้ยเลิศอ่ะ เราจะแต่งเป็นยันจังแล้วกันนะคะ นี่ปรับเป็นอย่างนี้เลย แล้วก็เอากระโปรงมา อันนี้เราจะแต่งแบบไม่ต้องใช้ VIP ได้นะคะทุกคนเนี่ย อุ้ยเลิศ วันนี้ไม่เกี่ยวสิ มา เดี๋ยวเรามาแต่งกันเลย เป็นนักเรียนไทยเป็นยันจังนี่แหละ อุ้ย โอเค แล้วก็กระโปรงก็ต้องเป็นสีน้ำเงินใช่ไหมทุกคน นี่อย่างนี้เลย แต่มันดูเงินเข้มไปไหม เราว่าก็ปรับให้ลงหน่อย แล้วก็เอาสีอะไรดี สีน้ำตาล โอ้เลิศสวย ว่าคนไทยพูดไปเรื่อยจริงไหมทุกคน นี่แหละเราเอง แล้วก็เอาผมเป็น หรือว่าจะแต่งเป็นมูซึเมะ ไม่เอาอ่ะ อุ้ยไม่ใช่สิ ยันจังไม่ได้แบบหน้าตาแบ๊วขนาดนี้ทุกคน ใครดี ใครดีวะ สภาเหรอ ไม่เอา เออว่าแต่สภาก็ได้นะ เออได้นะ ลองดู ดีไหมทุกคน เดี๋ยวลองดูก่อนก็ได้ เป็นอาคาเนะแล้วกัน นี่ทรงนี้ไม่รู้อะ ใส่ใส่ไปก่อนเถอะทุกคน ก็เอาทรงนี้ทรงไหน มันไม่ได้อะทุกคน มันไม่ค่อยสวยเลยอะหรือว่าลองยันจังในเวอร์ชันที่แบ๊วเหรอ ก็น่าสนนะทุกคน ลองดู เพราะยันจังทำไม่ยาก โอปอยแล้วก็นะประมาณเนี้ย ไม่ก็ไม่ต้องใส่ปอย ใส่แค่ปอยแบบเนี้ย เออ ก็ได้นะทุกคน ผมดำ หาทรงที่เป็นหางม้าก่อนนะทุกคนหางม้าที่ไม่ยาวมาก เออ ไม่ยาวมาก แบบไม่ยาวนะคะ โอ๊ย มันไม่มีเหรอ น่าจะมีอยู่แหละทุกคน เราเชื่อ เนี่ย มันก็ยาวอยู่แต่ได้แหละ หุยสวยนะคะ เป็นจัง อ่ะ เอาเล็บจริงๆ ไม่ต้องใช้เล็บก็ได้ แล้วก็ใส่วูลดอะคนนี้นะคะ แล้วก็ใส่ถุงเท้า ให้บอกสูงไปเลยค่ะ แล้วก็ใส่สีดำเพราะเราจำได้ นี่วิเหมือนนะ แต่ไม่มีเข็มขัดดิ เออ รองเท้าแบบไหนนะทุกคนเป็นรองเท้าผ้าใบ สีน้ำเงินนี่แหละ เออวันนี้แหละค่ะทุกคน จำไม่ค่อยได้เหมือนกันไม่ค่อยได้เล่นละ เราว่า กระโปรงแบบไม่มีเข็มขัดดีกว่าไหมทุกคน มันดูไม่ค่อยเหมือน เอออย่างนี้แหละ แล้วก็เข้มหน่อย เออ สวยแล้ว แล้วก็เอา บัวแดงหน่อยเคได้ แล้วก็ถือไนท์ไปหน่อยนะคะทุกคน นี่ ว่าเป็นเวอร์ชันที่มีเลือด ทุกคนเป็นไงบ้าง สวยไหม อันนี้แบบเวอร์ชันแบบเป็นคนดีบริสุทธิ์ผุดผ่องอยู่ แต่ถ้าเป็นเวอร์ชันที่ไม่เป็นคนดีก็จะมีมีด แล้วก็เอา มีดสีแดงนะคะ อุ๊ยผิดด้ามคนละด้าม นี่ เออ แล้วก็เอาชุดนี้ค่ะ ก็บ่ได้ดอก มันไม่ได้ทุกคนต้องเป็นชุดเกาะอก เออได้แหละ เออเป็นคนแบบนี้เป็นคนบอดี้ผสมศักดิ์ศรี แล้วก็ปรับหน้าตาให้ดูแบบน่ากลัว มันคงเป็นไปบ่ได้ ก็อ้ายเป็นคนแบบนี้เป็นคน <laughs> เราร้องเพลงอะไรนะทุกคน มา หน้าตาแบบโหไม่ได้หลับไม่ได้นอน คิดถึงรุ่นพี่จนใจจะขาด ตาแบบนี้แล้วกันนะทุกคน แววตาเศร้าๆหน่อย เป็นไป นี่แล้วกันนะทุกคนไม่มีอันไหนให้ใช้แล้ว ไม่ให้ยิ้มนะคะไม่ยิ้มไม่ยิ้ม ตรงนี้ก็ มันไม่ค่อยเศร้าอ่ะ แต่ก็เศร้าอยู่คืออะไรเนี่ย นี่แหละนี่แหละนี่แหละ นี่แหละนี่แหละโอเค เหมือนตรงนี้แหละ เสร็จแล้วยันจังในเวอร์ชั่นที่ โกรธแค้นมาจากแผ่นใด เราจะลองมาแต่ง แฟชั่นในลุคที่อัปเดตใหม่ เป็นชุดอย่างเงี้ยทุกคน นี่ชุดนี้ นี่ เราจะลองแต่งเป็นใครดีเจ้าหญิงอะไรดี เจ้าหญิงเบลไหมทุกคนเจ้าหญิงเบล หรือว่าซินนางซินหรือว่าเจ้าหญิงเบล เดี๋ยวคลิปหน้าค่อยเป็นซินแล้วกันนะทุกคนเราอยากลองเป็นเบล คลิปอื่นนะคะค่อยเป็นเสีย สวยมาก ตรงไหน ต้องทำเอาหน้าดีๆนะคะทุกคน เบลจะหน้าเปาะล้าแบบนี้ไม่ได้ เป็นไปบ่ได้ ก็อ้ายเป็นคนแบบนี้เป็นคนบอดี้ นี่ คิ้วคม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 อะไรคือคมคม ค่อยเปลี่ยนคิ้วนะคะทุกคนคิ้วไม่ค่อยสวย เฮ้ยสวยนะสวยอยู่นะ ว่าไม่ได้นะคะ เฮ้ยไม่เอาอ่ะ อาจจะเงียบหน่อยนะคะทุกคนก็ขออภัยด้วย เจ้าหญิงเบลผมทรงไหนนะ ทรงไม่ใช่ทรงเนี้ยทุกคน ทรง เราจำได้ว่ามีอยู่นะคะ นี่ไง ทรงนี้ไง เออ แล้วก็ทรงนี้มาแจมนิดหน่อย ก็บังมาหน่อยค่ะ บังเพิ่มความสวยงาม มีหน้ามาไม่เอาอ่ะไม่สวย แต่ก็โอเคแต่ไม่เอาอ่ะ วันนี้ไม่อันนี้ก็ได้แค่ ถึงแม้จะไม่ค่อยเห็นก็ตาม ไม่เป็นไร หน้ามาอีกแล้วมันดูเตอๆนี่แหละสวยแล้ว อุ้ยใครนอนโพสท่าตรงนั้น เสร็จแล้วเราก็จะเอาถุงมือนะคะ เป็นถุงมือยาวแล้วกันนะ เอาถุงมือสีเหลืองแล้วก็จะเข้าไปห้อง VIP เพื่อเอาจะลองเอารองเท้านะคะ แค่นี้สวยแล้วอะ เออเอาดีไปด้วย ไม่แต่ไม่เอาอะดูรก เดี๋ยวเราเอาสร้อยคอกับต่างหูไปด้วยแล้วกันนะคะทุกคน ไปเอาสร้อยคอที่ห้องธรรมดาดีไหมทุกคนเฮ้ยเอามงกุฎไปด้วย นี่ สวยมาก โอ้โห เมื่อกี้เราเห็นแค่7 นาทีอยู่เลยตอนนี้ปาไป17แล้วเหรอ แล้วก็รองเท้า เอาไปแล้ว อี อุ้ยโอเคได้ เสร็จแล้วค่ะทุกคนสวยไหม คะแนนลุคนี้ให้เท่าไหร่คะ เจ้าหญิงเบล ไปแล้วบ๊ายบาย